ครับผมวันนี้มาดูอีกหนึ่งผลงานนะครับรถรุ่น frr สองหนึ่งศูนย์ แม็กท็อค รุ่นนิยมของเรานะครับอีซูซุกิจสาขาโพธารามนะครับได้ทำการส่งมอบให้กับลูกค้านะครับอ่ะมาดูกันนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น frr สองหนึ่งศูนย์ นะครับตัว แม็กท็อค นะครับกระบะเป็นแบบดำหินดินทรายนะครับอ่าหกตันเดินดูได้นะครับอันนี้ลูกค้าสั่งต่อพิเศษนะครับซึ่งว่าทำสีใหม่ซึ่งปกติของเราจะเป็นสีขาวนะครับแต่นี้ลูกค้าประสงค์ที่จะให้เราทำสีนี้นะครับ ติดตั้งจากอู่ เอส เอส ที นครปฐมของเรานี่เองนะครับ อู่ดีมีมาตรฐานนะครับ อันนี้ลูกค้าก็จะสั่งแลบสีด้วยแล้วก็แผงข้างเป็นอลูมิเนียมนะครับรั้วสามรั้ว standard ของเรานะครับเป็นรถบรรทุกขนาดกลางแม็กท็อคของเรานะครับครับผมแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีรุ่นที่ว่าของที่เราผลิตออกมาให้กับลูกค้าสวยๆอย่างนี้เดี๋ยวเราจะนำมาพาลูกค้ามาดู อี พี ต่อไปนะครับผม สามารถที่จะติดต่อจากอีซูซุประกิจสาขาโพธารามได้นะครับมีอะไรติดต่อเข้ามาได้เลยในเพจของบริษัทหรือว่าเซลล์เอี่ยวรถบรรทุกรถสไลด์นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับครับสวัสดีครับ